สวัสดีนักศึกษาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับทั้งที่ฟังอยู่ในทาง ช่องของ YouTube Dr. Krit channel แล้วก็ ช่อง Podcast นะครับ Dr. Krit Spotify นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการจัดการเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชา ศาสตร์การสอนและการจัดการเรียนรู้นะครับสำหรับ นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่1นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นกิจกรรมมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับก็มีกิจกรรม อีกอย่างหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับในการอภิปราย และก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับซึ่งในท้ายคลิปเราจะมาฟัง การอภิปรายของ ตัวแทนนักศึกษากันนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นการจัดการเรียนการสอนนะครับครั้งแรกที่เราได้เจอกับนักศึกษานะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ หลักการความหมายและก็ความสำคัญของการสอน รวมไปถึงการจัดการเรียนรู้นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาฟังเรื่องของเนื้อหาที่เราพูดถึงในวันนี้กันนะครับเป็นการสรุปนะครับ เนื้อหาที่พูดถึงในช่วงแรกของรายวิชาก็จะเป็นเรื่องของ ความหมายของคำว่าศาสตร์นะครับความหมายของ การสอนนะครับแล้วก็การจัดการเรียนรู้ซึ่งสองคำนี้ก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ ศาสตร์หมายถึงอะไรนะครับ ศาสตร์เนี่ยมันก็หมายถึง เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ เป็นกฎที่ถูกจัดไว้อย่างเป็นระบบนะครับหรือว่าเป็น ระบบวิชาความรู้นะครับคำว่าศาสตร์มักจะใช้ประกอบหลังคำอื่นๆนะครับอย่างเช่นวิทยาศาสตร์ หรือว่าคณิตศาสตร์นะครับ ส่วนคำว่าการสอนเนี่ยนะครับ ส่วนคำว่าการสอนมันก็คือ เป็นกระบวนการหนึ่งนะครับเป็นกระบวนการที่ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้นะครับ เกิดความคิดที่จะนำความรู้ไปใช้ให้เกิดทักษะหรือความชำนาญที่จะแก้ไขปัญหานะครับได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ และคำว่าการจัดการเรียนรู้หรือคำว่า learning management เนี่ยนะครับการจัดการเรียนรู้เนี่ยก็คือการเรียนรู้เนี่ยนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับซึ่งเป็นผลมาจากประสบการณ์ที่ คนเราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือจากการฝึกหัดในห้องเรียนนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงองค์ความรู้ในตัวเองนะครับ ซึ่งสิริอรวิชาวุฒิเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวถึงองค์ประกอบของการจัดการเรียนรู้ว่า ไว้ว่ามันมีอยู่ประกอบไปด้วย3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ มนุษย์นะครับต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงจากไม่รู้เป็นรู้ ทำไม่ได้เป็นได้ไม่เคยทำเป็นทำได้นะครับ อันที่2ก็คือ มนุษย์ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปอย่างถาวรนะครับ อันที่3ก็คือมนุษย์ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมซึ่งเกิดจากประสบการณ์การฝึกฝนและเกิดจากการฝึกหัดนั่นเองอันนี้ก็คือองค์ประกอบที่เขากล่าวถึงไว้ นะครับสำหรับคนที่เกิดการเรียนรู้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วการจัดการล่ะการจัดการเรียนรู้ล่ะคืออะไรนะครับการจัดการเรียนรู้ก็คือการจัดสถานการณ์อย่างหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งอาจจะประกอบไปด้วย องค์ประกอบอย่างเช่น1นะครับการจัดการให้มีความสัมพันธ์ให้เกิดปฏิสัมพันธ์เกิดขึ้นระหว่างผู้สอนผู้เรียน นะครับหรือว่าระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนนะครับ หรือว่าระหว่างผู้เรียนกับสิ่งแวดล้อม นะครับหรือผู้สอนกับสิ่งแวดล้อมนะครับ การจัดการเรียนรู้ในลักษณะที่2ก็คือเป็นการจัดการความสัมพันธ์นะครับการจัดการปฏิสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะครับหรือว่าเป็นการจัดการให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับสามารถนำประสบการณ์นั้นไปใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหานะครับในช่วงของการ เจอกันครั้งแรกๆของรายวิชาศาสตร์การสอนและการจัดการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่1นะครับซึ่งวันนี้เราก็มีกิจกรรมกัน ร่วมอภิปรายกับ น้องๆนักศึกษานะครับซึ่งกำลังเรียนอยู่แค่ชั้นปีที่1นะครับหรือว่าเป็นการเรียนในภาคเรียนที่2นะครับเป็นชีวิตในมหาลัย เทอมที่2นั่นเองนะครับก็อยากให้ น้องๆเนี่ยนะครับได้แสดงความคิดเห็นนะครับในเนื้อหาในรายวิชานะครับโดยที่เราจะให้น้องๆเนี่ยแสดงความคิดเห็นว่า มีความต้องการอย่างไรบ้างนะครับให้คุณครูให้อาจารย์เนี่ยจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างหลังจากที่ หมด หรือว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยเบาบางลงไปแล้วนะครับซึ่งน้องๆก็เป็นเด็กที่เกิดในศตวรรษที่21นะครับเป็นเด็ก Gen Z นะครับเด็ก Gen Z นะครับที่ต้องการการจัดการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งนะครับหลังจากโควิด สถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับว่า ในความคิดเห็นของน้องๆแต่ละคนเนี่ยนะครับต้องการจัดการเรียนรู้อย่างไรสำหรับเด็ก Gen Z นะครับหลังจากที่โควิดสถานการณ์โควิดสงบลงนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทิติวัฒน์ บุภาพรอาจ อยู่ที่ จันเอาใหม่ ผมอ่านนามสกุล โอเคครับ เรียนอยู่ที่สาขาวิชาเทคโนคอม ชั้นปีที่1เข้ามาเรียนที่มหาลัยวงศ์ชวลิตกุล เป็นเทอมที่2หลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้น ประเด็นที่อยากจะพูดถึง ความต้องการ ตัวเองว่าอยากให้ครูหรืออาจารย์จัดการเรียนการสอนอย่างไรหลังจากหมดโควิด ซึ่งการอภิปรายหรือการพูดในครั้งนี้ก็คือว่าเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในชั้นเรียน รายวิชาศาสตร์ การสอนและการจัดการเรียนรู้ คือกระบวนการ คือกระบวนการ เรียนรู้ที่มีผู้สอน การออกแบบพัฒนาผู้เรียน การสอนให้มีความรู้ความสามารถ สอนให้ผู้ฟังเป็นคนดี เรื่องราวที่ ผู้สอนได้เตรียมการ ศึกษาค้นคว้ามาเป็นอย่างดี ผู้เรียนเป็น ฝ่ายรับฟัง ให้ซักถามแสดงความคิดเห็น วิธีสอนกิจกรรม เทคนิค การสอนและสื่อเทคโนโลยีต่างๆมา เป็นส่วนประกอบการออกแบบ ให้ผู้เรียนได้รู้ว่าต้องทำอะไรอย่างไรทำแบบไหนเพื่อพัฒนาระบบการเรียนรู้ การทำให้เป็นระบบการจัดการเรียนรู้เป็นไปตาม วัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวายุ โกวิมาย ชื่อเล่นชื่อไนท์ เรียนอยู่ที่สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่1เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลเป็นเทอมที่2หลังจากโควิด-19 ดีขึ้น วันนี้ผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นที่เพื่อนได้พูดไป การเรียนการสอนหลังโควิดยังเป็นไปไม่ได้ 100% ผมอยากให้ครูอาจารย์ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนเพื่อความสะดวกและแปลกใหม่แก่นักเรียนและนักศึกษา และยังสามารถเข้าถึงได้ง่าย อยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าไปศึกษาได้ และอยากให้ครูอาจารย์ ทำสื่อการสอนที่เป็นคลิปวิดีโอหรือสื่อต่างๆ เพื่อให้นักเรียนและนักศึกษาเข้าไปทบทวนย้อนหลังได้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายวุฒิพงษ์กล้าหาญครับ ประเด็นวันนี้ที่ผมจะพูดคือการ เรียนการสอนอย่างไรหลังจากหมดโควิด-19 นะครับ ซึ่งผมอยากให้ มีการจัดการเรียนการสอนที่มีรูปแบบของการทำกิจกรรมการเรียนรู้ภายในห้องเรียน หรือนอกสถานที่มากขึ้น เพื่อเป็นการให้ผู้เรียนมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมห้องเรียน และได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อน และการเรียนการสอน แบบกลุ่ม จับกลุ่มเล่นเกม การเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้าน การทำงานเป็นทีมและ การจัดการภายในกลุ่ม และเพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ในการเรียนการสอนภายในห้องเรียน ที่ไม่น่าเบื่อเช่นการ เรียนรู้แบบเกมวิดีโอหรือคลิปการสอน และการเรียนรู้นอกห้องเรียนครับขอบคุณครับ
ครับก็ได้ฟัง ความคิดเห็นจาก น้องๆนักศึกษาไปทั้ง3คนแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟัง คนสุดท้ายกันบ้างนะครับซึ่งคนสุดท้ายนี่ก็ถือว่าเป็น คนที่จะให้เนื้อหาค่อนข้างเยอะเนาะดูจากสคริปต์แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังคนสุดท้ายนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจษฎา เหล่าสันเทีย ประเด็นที่อยากจะพูดถึงคือความต้องการของตัวผมเองที่อยากให้ครูอาจารย์จัดการเรียนการสอน หลังจากหมดโควิด-19 นะครับ แนะนำให้อาจารย์ทุกคนมีการเรียนการสอนทั้งแบบ onsite และ outsite นะครับ เพื่อให้ประโยชน์ของการสอน outsite คือให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า หาความรู้ได้ด้วยตัวเองบ้าง และถือว่าช่วยเป็นการผ่อนคลายสำหรับผู้เรียนอีกด้วยนะครับ ส่วนการสอน onsite คือให้เน้นไปที่การอภิปรายหน้าชั้นเรียน และการสอบวัดความรู้ของผู้เรียน และแนะนำให้ครูอาจารย์จัดการเรียนการสอนแบบแบ่งปันความรู้กันระหว่างผู้เรียนและครูผู้สอน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้และเข้าถึงการเรียนการสอนได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้ผู้เรียนเนี่ย ไม่เบื่อหน่ายที่จะศึกษา เรียนรู้ในรายวิชานั้นๆอีกด้วย ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะแนะนำคืออยากให้ครูผู้สอน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนมากขึ้น เพื่อให้ตัวผู้เรียนเข้าถึงการเรียนการสอนได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ เข้ามารับฟังการอภิปรายแลกเปลี่ยนความรู้ ศาสตร์การเรียนการสอนและการจัดการเรียนรู้นะครับ และขอบคุณครูอาจารย์ทุกท่านที่รับฟัง
รับฟัง การแสดงความคิดเห็น ของพวกเราทุกคนในวันนี้เนาะ
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. กิตสุภัฒน์สารนอกนะครับอาจารย์ประจำวิชาแล้วก็นักศึกษา ทุกๆคนนะครับรวมถึงตัวแทนนักศึกษาที่ได้แสดงความคิดเห็น สะท้อนถึง ทั้งคุณครูทั้งอาจารย์และก็ผู้สอนทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณและต้องขอลาไปก่อนในวันนี้นะครับสำหรับวันอังคารหน้านะครับเป็นการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไป เราก็จะกลับมาพบกันอีกนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ